หลังเสื้อแดงโอ้โหอุตส่าห์มาอยู่จังหวัดไหนก็ไป
<laughs> นี่ถึง
พอตอน พอตอนหลังแล้วคุณมาล้มเหลวเงี้ย
นี่มาถึงอยุธยาแล้วค่ะ เพื่อนๆ วันนี้ หลังจากเอ่อเชียร์การเลือกตั้งมาตลอด มาปล่อยอารมณ์ซะหน่อยหนึ่ง คือเครียดมาหลายวัน วันนี้ก็เลยขับรถมาเรื่อยๆ จะมาดูสถานที่ของพระนครศรีอยุธยา ตรงนี้กำลังจะเดินทาง เขาเรียกอะไรนะ หัวหัวหัวรอ เออ เนี่ยแล้วก็มีฝั่งโน้นก็
เมืองโบราณเมืองโบราณ
เมืองโบราณนะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย อ๋อ ข้างหน้าคือ วัด วัดใช่ป่ะเฮีย ตรงนู้นอะไม่ใช่สิวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยา นู่นอะพระนครศรีอยุธยา ขับขับไปเรื่อยๆดีไหมนู่นอะไปทางนู้นเลยอะ
เราจะเดินไปข้างในเราจะเดินไปข้างใน
เดินข้างในนู่นน่ะเหรอ มันไม่มีถนนเออ
นะครับไปก่อน
ถนนก็ไม่มีไม่มี ไม่มีถนนวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยา ฝั่งซ้ายนี่ก็คือ อยุธยามหาปราสาท อ๋อ วัดธรรมิกราช
เฮ้เฮ
ไม่ได้มานานมากคุณ
ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาก็มาเวลา
โอ้โห นี่
เย็นเย็นเป่าคลุยแล้วพาเจ้าตุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณะ
บ่อ ดอกบัว โอ้โห ดูบัว บ่อบัว ข้างล่างถ้าจะเป็นรากบัวสายบัว
แส นสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และเล็มห้ญ้า
นู น ปราสาทเมืองเก่า
นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนา
กลางกรุงเลยนะ อ๋อ นี่ไงพระเนียดของช้างคุณเห็นช้างไหม
เสียงเขียดร้องจ้าของ
เยอะแยะเลยอะ
เวลาฝนพรำได้ขี่มันเนี่ยเอ้ยกูก็สงสารมึงว่ะร้อนก็ร้อน
ไม่ อ๋อ นี่เขามีการถ่ายดูไหนไหม ถ่ายอะไรกันนะ
นี่วัดชัยมงคลไปไปไหว้พระกันหน่อย
โอ้โอ้โอ้ยมึงสวนได้ไหมยายา
สูงกว่ารถเราอีก
อ้าว เขาช้างอ่ะ
นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่
ไม่ได้มาเป็นสิบปีนะคุณเนี่ย หลังจากที่คุณลมเขา เกือบสิบเนาะ
ำลมทุ่งพัดโชยชื่นช่ำสอสาวอาบน้ำอยู่
เขา เขาหกสิบเขาก็เลิกทำงาน นี่ก็จะเจ็ดสิบแล้วไง
ที่ลำประโด
ก็จะจะสิบปีแล้ว เจดีย์ศรีสุริโยไทย วิหารพระมงคลบพิตร ขับรถให้มันเพลิดเพลินเจริญใจหน่อย
น กกระยางย่างกลายเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกง นั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโขงฝั่งลำประโดงสาวยังคงลอยคอ เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยแล้วเอ็นั่นไกรโยกยอเสียงก็ไปตีต่อฟังเป็นเพลงตะลุง
นี่ไงพระเนตรของช้าง ขวา ขวาระวังรถ เออ ล่มดีจัง
มันไม่ใจ
ลื่นล่ม ล่มลื่น
ปองจะได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น
วัดตึก วัดกษัตริย์ที่ สกษัตริย์ธิราช วัดธรรมาราม วัดทัพธรรมิกราช
เฮ
วิหารพระมงคลบพิตรแล้วก็วัดตึกนี่คุณ
ฮาเสร็จจากงานหาเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าขลุ่ยและพาเจ้าทุยเดินเล่น
วิหารพระ มงคลบพิตรถึงแล้ว
ลมพัดเย็นเย็น
ข้างหน้าคุณลม ข้างหน้า
มาเดินเล่นไปตามคันนา
นักร้องประจำรถคุณ พอนั่งรถแล้วจะต้องร้องเพลง พอเขาเริ่มขึ้นเพลงดิฉันก็จะหาวอต ตลอด <laughs> แล้วก็ลืมนึกถึงไป พอถึง เวลาจริงๆก็
Where the place for park?
เป็น โหเยอะแยะ นั่นน่ะ ติดรถแท็กซี่ก็ได้